สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติการ ภูเฉลียว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจากกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเชื้อราไตรโคเดอร์มากันค่ะ อย่างแรกนะคะ ก่อนทำเชื้อราเราจะต้องทำความสะอาดโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการหุงข้าวนะคะ โดยใช้ข้าวอัตราส่วนข้าว 3 ส่วนน้ำ 2 ส่วนค่ะ โดยเราจะหุงข้าวทำให้ข้าวมีลักษณะกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ ไม่สุกมากเกินไปนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะทำการตักข้าวใส่ถุงในขณะที่ยังร้อน โดยใช้ถุงพลาสติกทนความร้อนขนาด8 คูณ 12 นิ้ว ตักข้าวในปริมาณ 250 กรัม และจากนั้นเราจะพับปากถุงลงด้านล่าง ทิ้งไว้ให้ข้าวอุ่นก่อน ต่อไปเราจะใส่หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาลงในถุงข้าวที่อุ่นแล้ว หากเป็นหัวเชื้อแห้ง เราจะใส่ประมาณ 4-5 หยด ถ้าหากเป็นหัวเชื้อน้ำจะใช้ประมาณ 5 หยด หลังจากนั้นเมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการมัดปากถุงให้แน่น ให้มีพื้นที่ว่างในถุงมากกว่าพื้นที่ใส่ข้าว เมื่อรัดปากถุงจนแน่นแล้ว เราจะเจาะรูใต้ยางที่มัดถุง โดยใช้เข็มที่สะอาดเจาะประมาณ 15-20 รู จากนั้นเขย่าหัวเชื้อให้กระจายทั่วเมล็ดข้าวไม่ให้จับตัวเป็นก้อนรวมกัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางข้าวบนพื้นราบเพื่อไม่ให้ข้าวซ้อนทับกัน และจะต้องวางในพื้นที่ที่เหมาะสม หลังจากนั้นประมาณ 5-7 วันเชื้อราเจริญปกคลุมทั่วเมล็ดข้าวก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ